ท่านผู้ฟังคะโครงการคนละครึ่งพลัสเป็นหนึ่งในโครงการเรือธงเร่งด่วนของรัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภาเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศติดตามจากรายงานค่ะ
กลับมาตามคำเรียกร้องของประชาชนสำหรับโครงการคนละครึ่งหลังประสบความสำเร็จจากการดำเนินโครงการในอดีตมาถึง 5 เฟส แต่การกลับมาครั้งนี้มีการขยายสิทธิพิเศษมากขึ้นจนเป็นโครงการคนละครึ่ง plus โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการดังกล่าวเพื่อต่อสู้กับภัยเศรษฐกิจ นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าโครงการคนละครึ่ง plus จะช่วยฟื้นเศรษฐกิจไทยไม่ให้ติดลมหากมองการกระตุ้นระยะสั้นโครงการนี้จะช่วยเพิ่มพลังซื้อของประชาชนถึง 20 ล้านคนช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจฐานรากและประเทศถึง 88,000 ล้านบาทช่วยลดภาระค่าครองชีพเพิ่มรายได้ให้ร้านค้ารายเล็กและรายย่อยรวมถึงร้านค้าเดลิเวอรี่และที่พิเศษคือเพิ่มช่วงอายุของผู้เข้าร่วมโครงการจาก 18 ปีเป็น 16 ปีเพิ่มวงเงินใช้จ่ายจาก 150 บาทต่อคนต่อวันเป็น 200 บาทต่อคนต่อวันเพิ่มสิทธิพิเศษด้วยการดูแลผู้ที่อยู่ในระบบภาษีให้ได้รับสิทธิพิเศษมากขึ้นสร้างแรงจูงใจให้ทุกคนร่วมอยู่ในระบบอย่างโปร่งใสทั้งหมดนี้เป็นไปตามนโยบาย Quick Big Win โดยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงินซึ่งคนไทยคุ้นเคยอยู่แล้วสามารถนำมาใช้คนละครึ่ง plus ได้ทันที
โครงการที่เราออกมาเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจไทยมันติดลมเรื่องบิ๊กเนี่ยใช้เม็ดเงินในส่วนนี้ทำให้ใหญ่พออย่างน้อยเศรษฐกิจไม่ติดลมแล้วก็ win ก็คือให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการทั้งหลายที่เป็น micro SME สามารถกระจายตัวไปทั่วประเทศผมอยากให้ทุกท่านมั่นใจนะครับว่าโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยจะกระจายให้เกิดความคึกคักกับเศรษฐกิจไทยช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงไตรมาสสุดท้ายที่จะช่วยฟื้นเศรษฐกิจไทยจากหล่มในไตรมาสที่ 4 ครับ
ขณะเดียวกันประชาชนที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสต่างดีใจพร้อมกล่าวขอบคุณรัฐบาลที่เห็นความสำคัญของการใช้จ่ายของเด็กรุ่นใหม่ที่สามารถตอบโจทย์กับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน
ดีใจมากครับก็สามารถใช้เงินส่วนต่างที่รัฐบาลช่วย 200 บาทตอบโจทย์ได้ครับ สามารถใช้จ่ายสำหรับ Food Delivery ได้ครับ ลดไปได้ครึ่งหนึ่งเลยครับ คนไทยมีคนละครึ่งก็สามารถใช้จ่ายช่วยให้เศรษฐกิจเมืองไทยดีขึ้นได้ครับ ขอบคุณที่เปิดโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ เด็กอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็สามารถใช้ได้ครับ ก็แบ่งเบาภาระผู้ปกครองไปได้อีกเยอะเลยครับ
มีคนละครึ่งมันดีนะเศรษฐกิจการค้าขายจะดีขึ้นเพราะว่าคนละครึ่งเนาะคนเขาจะได้จับจ่ายได้ง่ายนะเงินเข้าบัญชีเนาะเขาก็จะได้เอาไปจับจ่าย
ก็หวังว่าจะดีขึ้นนะคะพ่อค้าแม่ค้าน่าจะขายดีขึ้น กระตุ้นเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นนะคะ
สำหรับประชาชนและร้านค้าที่ไม่อยากพลาดโอกาสในครั้งนี้ กระทรวงการคลังเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมถึง 19 ธันวาคมนี้ ส่วนประชาชนสามารถลงทะเบียนได้ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนี้ ก่อนที่จะเริ่มใช้จ่ายในวันที่ 29 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้ส่วนการใช้จ่ายผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน ถึง 31 ธันวาคมนี้ โดยสั่งอาหารได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ในเวลา 23 นาฬิกาเพื่อไม่ให้โดนตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขของโครงการและขอให้ประชาชนมั่นใจว่าระบบการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังมีเสถียรภาพ สุดท้ายแล้วกระทรวงการคลังฝากย้ำอีกครั้งถึงร้านค้าที่มีความกังวลเรื่องการจัดเก็บภาษีย้อนหลัง ยืนยันว่าจะไม่มีการนำรายได้จากโครงการนี้เข้าสู่ระบบภาษีอย่างแน่นอน แต่ยังคงหลักความโปร่งใสตรวจสอบได้และป้องกันการใช้สิทธิ์ที่ผิดวัตถุประสงค์ นภศรแก้วคำรายงาน